โอ้โห เหมือนจะเกลือนะ free game แล้วช็อตนี้เปลี่ยนเป็น โอ้โห สวยอยู่ครับ โอ้โห ได้อยู่ เอาหด แล้วเปลี่ยนเป็นอะไร ขอตัวแพง โอ้โห เปลี่ยนเป็นฟันยาง โอ้โห แล้วไหลช็อตนี้รออะไรอ่ะ โอ้โห สองพันห้าครับ เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ Bubble นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Knockout Riches นะคุณผู้ชม เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดของค่าย พี จี นะครับ เอาละฮะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยฮะ มา วันนี้เราก็จะมา test แบบทุนหนึ่งร้อยนะ เดี๋ยวผมขอดูอัตราจ่ายก่อน อืม อ๋อ นี่ตัวแพงครับ อัตราจ่ายคร่าวๆก็ประมาณนี้ scatter สองตัวเหรอ ใช่เหรอวะ มา เดี๋ยวไปรอดูกัน ไป เริ่มเลยครับ bet วันนี้ test ที่ bet สองบาทแล้วกันนะ มา เริ่ม มี free game ให้ซื้อด้วยนะครับเกมนี้ เดี๋ยวถ้าได้ ถ้าได้สักหน่อยเดี๋ยวจะซื้อ free game ให้ดู โอ้แล้วช็อตนี้ไหลครับ สวย วายลงรัวๆเลยนะเนี่ย อันนี้คือ เปลี่ยนเป็น วายเหรอ โอ้โห แล้วแตกช็อตนี้อย่างสวยครับ เอาเรื่องจริง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อันนี้น่าจะเป็นตัวคูณป่ะตรงเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ช็อตนี้ A ไหลมาครับ แล้ว K เข้าต่อ อันนี้น่าจะเป็นคูณจริงแหละ โอ้โห แล้ว Y เข้าเมื่อกี้อย่างสวย Y มีอีกสองตัวครับ สวยจัด คูณสามแล้วป่ะเนี่ย โอ้แล้วเปลี่ยนเป็นตัวแพงครับคุณผู้ชม เปลี่ยนเป็นตัวแพงสุดฮะ โอ้โหช็อตนี้ร้อยสามสิบเก้า ไม่น่าเกลียดแล้วเนี่ย ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ โอเคเลย ภาพก็สวย มา เงินเราพอซื้อ free game แล้ว ซื้อนี่เลยครับ bet ห้าบาท อ๋อใช้สามตัวเนี่ย ทำไมในรูปมันขึ้นแค่สองวะ สิบครั้งอะ โอ้โห แตกอย่างสวยช็อตนี้ แล้วระฆังมา โอ้โห แต่ไม่ไหลไม่แตกคุณผู้ชม เอาช็อตนี้วายเข้าสวยครับ โอ้แต่ยังไม่แตกอีก โอ้วายเข้าอีกแล้ว แล้วไหล ไหลต่อฮะ ฟันปลอม เขาเรียกอะไรนะ ฟันยาง เออ โอ้โห เหมือนจะเกลือนะ ฟรีเกม แล้วช็อตนี้เปลี่ยนเป็น โอ้โห สวยอยู่ครับ โอ้โห ได้อยู่ เอ้า ตอนแรกผมก็คิดว่ามันแบบจะแจกแค่นั้นนะ ไม่คิดว่าไอ้ข้างบนมันจะมาเกี่ยวข้องอะไร โอ้โห สวยอยู่ครับ เฮ้ย ฟรีเกมเอาเรื่องนะเนี่ยคุณผู้ชม ฟรีเกมเอาเรื่องอยู่นะ ผมติดใจอ่ะ ขอลองอีกสักทีดิ มา เจ็ดร้อย เบสิบบาท คือมัน มันจะแตก มันจะแตกแล้วก็มันจะสะสมเนี่ยตรงเนี้ย ตัวคูณตรงเนี้ยไปเรื่อย สามตัวเนี้ย สามช่องนะ ถ้าแตกมันก็ยิ่งเพิ่ม โอ้ ผมเริ่มเข้าใจละ แล้วทีนี้ก็มาลุ้นตรงนี้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไร มันเหมือนเป็นโบนัสอะ ไอ้ตรงเนี้ย อื้อหือ วายเข้าสวยครับ อันนี้ก็เป็นคูณเท่าไหร่อ่ะ คูณสิบ สิบหกแล้วเนี่ย โอ้โห แล้ววายสามตัวอย่างสวยช็อตนี้คุณผู้ชม แตกสวยจัด แล้วเปลี่ยนเป็นอะไร ขอตัวแพง โอ้โห เปลี่ยนเป็นฟันยาง โอ้โห แล้วไหลช็อตนี้รออะไรอ่ะ โอ้โห สองพันห้าร้อยครับ สองพันห้าร้อยคุณผู้ชม โอ้โห ดูดิ อ๋อ มัน มันไม่ใช่ตัวคูณ มันเป็นไอเนี้ย เนี่ย มันเป็นในตัวเนี้ย จำนวนอะ เนี่ย แปด เก้า เจ็ด คูณเท่าไหร่อะ มันไม่มีคูณบอกอะ แต่ก็ แต่ก็ work อยู่นะ คุณผู้ชม ฟรีเกมอะ ถือว่า work เลยแหละ เอาเรื่องอยู่ ขอแค่ว่ามันแตกแล้วมันสะสมตรงนี้ได้แค่นั้นเอง เอาเรื่องอยู่ฟรีเกม โอ้โห แล้วกดมาช็อตนี้แตกอย่างสวย อย่าบอกนะก่อนปิดคลิปได้มาอีก โอ้โห แล้วไหลต่อครับ ช็อตนี้เปลี่ยนเป็น K โอ้โห แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มา โอ้ J ต่อ ไม่ไหล ขอสัก สามพัน ไปวันเนี้ย เกมใหม่มา จัดมาได้สัก สามพัน ไม่ซื้อแล้วฟรีเกม โอ้โหแล้วไหลยังสวย วายเข้าอีกสามตัวครับช็อตนี้ โอ้แล้วไหลคิวต่อขอสิบลงหน้าเลย โอ้โหสิบไม่ลงให้ครับ โอ้แล้วเปลี่ยนเป็นหมวก ช็อตนี้เท่าไหร่ โอ้โหมาอีกหกร้อย กำไรเน้นๆแล้วครับวันนี้ เกมใหม่นี่ต้องเล่นนะ พลาดไม่ได้เลย ดูดิ นอนมาเลยอะยังไงก็กำไรครับ ทุนเท่าไหร่ก็ได้ กำไรแน่นอน ขอการันตีเลยฮะ เอาละครับ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ